สวัสดีครับ มื้อนี้ตายุทธสิพามาเฮ็ดกระบองเพชรดองน้ำผึ้งครับ หรือบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าเครือแอลกอฮอล์ครับ เฮาได้เครือแอลกอฮอล์มา เฮาก็มาล้างดีๆ หั่นเป็นแว่นครับ หั่นแล้วหรือเฮาเอาไปผึ่งแดดไว้จักหน่อยก็ได้ นี่ผมสิใช้น้ำผึ้งดอยคำครับ กับโหลแก้วกาแฟที่ใช้แล้วเอามาใส่ก็ได้ นี่หลังจากที่ล้างตากแดดไว้จักหน่อย เฮานำมาใส่โหลให้มันเต็มครับ สรรพคุณของมันนี่ บำรุงร่างกาย บำรุงไต เจริญอาหาร ปึงปังดีครับ บ่ต้องห่วงครับ บำรุงเลือด สาวสะกิดบ่ได้เลยพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็เทน้ำผึ้งให้มันเต็ม ให้มันท่วมบอระเพ็ดของเฮาครับ ทิ้งไว้จักเดือนสองเดือน เวลากินกะตักช้อนชาหนึ่ง กินกับน้ำร้อนยามมื้อเช้าอะครับ กินก่อนอาหารแฮ่งดี ใส่มันท่วมจักหน่อยครับพี่น้อง ใส่ไปเลย พอเต็มพอท่วมเฮาก็ปิดฝาดีๆ เอาไว้ในตู้เย็นก็ได้ครับ หรือเอาไว้ในอุณหภูมิธรรมดาก็ได้ครับ ปิดฝาแน่นๆ ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องครับ ยาดีเลยครับ